เอ็ดดี้ ฮาว ผู้จัดการทีมนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด ฉะแข้งสาลิกาดง เล่นต่ำกว่ามาตรฐาน จนทำให้แพ้ บอร์นมัธทุลักทุเล สองต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน การพ่ายแพ้ของทีมนิวคาสเซิ่ลให้กับบอร์นมัธทำให้เอ็ดดี้ ฮาว ต้องยอมรับความจริงอย่างไม่อ้อมค้อม ว่าทีมของเขาไม่สามารถยกระดับผลงานให้เข้ากับมาตรฐานที่ต้องการได้ ด้วยความที่เกมนี้มีการครองบอลที่ไม่ดี และการไม่สามารถตอบสนองเกมได้อย่างเหมาะสม ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับวันที่ยากลำบาก การบาดเจ็บของนักเตะสำคัญอย่างมิเกล อัลมิรอน ฟาเบียนแชร์ และชอนลองสตาฟ ยิ่งทำให้สถานการณ์ยากขึ้น ซึ่งฮาวต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากในการจัดทีมสำหรับเกมที่จะถึงนี้ ทั้งนี้เขายังชื่นชม นิกโป๊ปและจามาลเลสเซล สำหรับการเล่นที่ดีในวันนี้ แต่ก็ยอมรับว่าทีมของเขาไม่มีแง่ดี มากมายที่สามารถนำมาพัฒนาต่อได้ การมีเกมในเดือนธันวาคมหลายนัดทำให้ฮาวมีความกังวลเกี่ยวกับสภาพความพร้อมของนักเตะ และเขาหวังว่านักเตะที่บาดเจ็บจะกลับมาฟิตเต็มที่ในเร็ววัน เพื่อช่วยทีมในช่วงเวลาที่วิกฤตนี้